สวัสดีครับช่องธนดลขับรถบัสเมืองลำเชียวครับ วันนี้ผมว่าจะสั่งผัดกะเพรา ไว้สั่งผัดกะเพราเอ่อหมูป่าครับ พอดีหมูป่าไม่มี
ไปหาก่อนไปหาก่อน
เอาหมูบ้านไปก่อน
แค่นี้
ถ้าพรุ่งนี้เช้าจะกินอะไรสั่งบอกว่าถ้าไปตลาดเจอนี้ไหมเอามาด้วยได้อย่างนั้น
แค่นี้สั่งขัวหมูยังพันได้
ยัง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 คิดไม่ออกเราต้องหาอะไรกินที่แบบเพื่อนๆเขากิน
แต่นี่หมูปลาก่อนจะเผาใจเย็น
เออ พ่ออยากกินอะไรนะ
ขัวหมู
อ่ะพ่ออยากกินอะไรนะ
หาก่อน
ผัดกะเพรา ปูทะเล
อ่า
เออ
พอสั่งอาหารแล้วเช้าว่างเลย
เออชาวว่างสั่งคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
กินอาหารเช้าว่างนี่
เอา
อาหารทะเลก็ไม่ได้กินนี่
บรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้มี เปิดท้ายมาขายครับ ใครที่ต้องการเอ่อสเปรย์ครับ ฉีดแล้วหล่อสเปรย์ฉีดแล้วรวย มันมีจะมันมีสเปรย์จัดจัดทรงวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามีมีสเปรย์จัดทรงไหม แต่ทรงให้ผมรอ
จะใช้ยาก
อ่าสาม อ่าอ่าเห็นไหมสามมันเรียกแล้ว
เกิดมาเพื่อเฮาอีดีเนาะ บ่เกิดมาเพื่อหยังเกิดเกิดมาเพื่อเฮาคน
อย่ามาเอาคนสิอยู่เด้ ไปเด้อ
แบบ
เจ็ดหกหนึ่ง
โอ้ย สามสามจะเลี้ยงอะไรพ่อเนี่ยโอ้โห จั่ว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 
ตายแล้วเงิน
ต่อเด้
เงินพันหนึ่งเหลือเงินสองร้อย
<laughs> เวลาใช้นี่แป๊บเดียวเกลี้ยงเลยสามบอก
นี่เข้ามา
อะไร อะไร ดูเขาลงทุนนี่เห็นไหม
สวย
สามลงทุน
อย่างคือการลงทุน
เอออยากสวยลงทุน อยาก
บ่มี
อยากซื้ออยู่แต่ว่าตัวเองไม่รู้ นั้นยังไง
ตัวมีให้จะซื้อตามยาย
ซื้อเบิดแล้วมึงเห็นบ่นี่
แป้งก็ไม่เคยทา
มึงเห็นบ่ต่างเหมือนบ่นี่
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็สเปรย์เหมือนกัน ก็สีสเปรย์
เราจะซื้ออะไรอ่ะเรางงอยู่อันนี้คืออะไรวะเนี่ยแดงๆนี่
อันนี้ก็เป็นสเปรย์
เออ นั่น
กัน
ก็ของใช้ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว สิ่งที่เราอยากได้เอ้ยตูนกานี่มานี่ไง
จ้าตูมกาตัวไหนอันนี้บอก หรืออันนี้
ไม่ไม่นี่นี่นี่ดำดำนี่
อันนี้บอก
ไม่ไม่นี่เท่าไหร่นะ
อันนี้ร้อยแปดสิบร้อยเดียว กี่ก็
ร้อยเดียว
ร้อยแปดสิบ
นึกว่าร้อยเดียว
อันนี้มัน
อันนี้เราจะไปทำอะไรวะเนี่ย
แปดสิบห้าบาท จ้า
ถามตัวเองว่าจะไปทำอะไร
ไว้แต่ไตมันนะจ้ะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆว่ากันเรา ซื้อช้อปปิ้งกันเดี๋ยว
บ่มีหมองไตมันบ่
มันมีหลอดไฟครับพี่น้อง หลอดไฟอันใหญ่ วันนี้วันนี้นี่งานฟรีมั้งไม่รู้ ผมยังไม่ได้ไปชมบรรยากาศข้างหน้าเลย ชมบรรยากาศนะครับ นี่ เดี๋ยวอย่าบอกว่าเต็นท์ลูกสาวจ้า นี่ลูกสาวเต็นท์กว้างมาก จัดสวยมาก แล้วก็ มีขนนก ชมบรรยากาศหน้าเวที นี้น่าจะเป็นงานฟรี ชมบรรยากาศอันนี้ยังเนี่ย ยัง <laughs> ยังนี่ ปาด อย่าบอกเลยว่าเจ้าภาพ เจ้าภาพเอาเราวันนี้ ปาด อ่าเจ้ามากขึ้นมาแต่เว้นแท้ เอาขึ้นไปลูกขึ้นไปเออขึ้นไปเออเออเออ
แต่กันไหนคือประมาณเรื่องยัง
เออเจ้าภาพปูเต็มสูตรเลย เจ้าบ่กินน้ำกินปลาบ่ เขาจะห่อข้าวให้กิน มีหยังกินล่ะแม่เอ้ยหิวข้าวนี่
หิวข้าวมากินข้าว
มีหยังกินแหน่
ผัดหมี่
อ่าลูกลูกลูกกินน้ำสั่น
ลูกชิ้น เปิดวะเปิดวะ อิ่มแล้วเด้สูตรหนึ่งมั้งค่ะ กินน้ำกัน
ไปแล้ว เพิ่นบ่มีหยังดอกเพิ่นมีแต่ปิ้งไก่กับตำบักหุ่งล่ะเบิ่งโลด
จ้า
เอาผู้ใดล่ะคือมานี่เนาะ อืม เหี้ย บรรยากาศครับ โอ้ยจะมาหยังเนาะแดงกับแฟนนี่นี่จ้องเฮามาฮอดแล้วพี่น้องเด้อ เบบี้จะไปทางไหนล่ะเสบี้เอ้ย อ่ะไปฝั่งนู้นก็ได้นะเสบี้เด้อ โอ้เสบี้เสบี้เหยียบสายเขาด้วยเสบี้ โอ้โอ้ นี่ครับพี่น้องฮอดแล้ว พี่พี่ ไปไหนอะ เอาตีวงเลยแม่ล่ะลูกพี่ เอา เอาเจ้าก็บ่ตีวงแหน่จะเลี้ยวได้บ่ เอาเอาเอา ไปไปไป อ๋อถอยหลังใหม่ถอยหลังใหม่ เนี่ย <laughs> เฮ้ย เป็นไงบ้างหนูสวัสดีครับเป็นไงบ้าง อยู่ในเมืองบ่
แม่อยู่ครับ
อยู่พ่ออยู่ใดบ่ล่ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ใดเนาะ
ครับผม
สู้เอาตัว ไม่มีงานไหนที่สบายหรอก โรงเรียนรู้ทุกอย่างไป อดทนเอาเด้
ครับผม
เดี๋ยวก็เก่ง ไปใส่บัดนี้อาบน้ำกินข้าว
สิไปเก็บผ้าครับลืมเก็บผ้าครับ
โอเคจ้าไปมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อาพี่น้อง คลิปนี้ไว้สมินเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าโอกาสสวัสดีครับ